สวัสดีครับผม FC ทีมงานปริญญาช่างทุกท่านครับ มื้อนี้สิพา FC ทั้งหลายมาชมผู้หญิงแต้มสีครับผม ว่ามันสิแต้มฝีมือคือผู้ชายบ่ครับ ชมกันเลยครับผม เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายต้องแต้มเป็นทุกคนครับ คันทีมงานปริญญาช่างนี่ครับผม ต้องฝึกให้เป็นซุคนครับ เพื่อสิได้ปล่อยงานได้หลายๆ หม่องครับผม นะ ฝีมือตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทำสีเฟอร์นิเจอร์ก็ 0923259857 ครับผม ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานปริญญาช่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานต่อไปครับผม สร้างผลงานมาให้พี่น้องได้รับชมครับ